Melon. สับปะรด Pineapple.
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ ทาดา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋งนะคะ <laughs> เพื่อนๆมาทันเวลาพอดีเลย กุ๋งกิ๋งกำลังจะเข้าครัวไปทำเมนูอร่อยๆค่ะ ครั้งนี้กุ๋งกิ๋งจะชวนทุกคนไปทำขนมปังกระเทียมค่ะ แต่ไม่ได้ใช้ขนมปังปอนธรรมดานะ กุ๋งกิ๋งจะใช้บาเก็ตค่ะ บาเก็ตก็คือขนมปังฝรั่งเศสที่มีลักษณะเป็นแท่งเรียวยาว มีรอยบ้างเล็กน้อย ด้านนอกแข็งกรอบ ด้านในเหนียวนุ่มค่ะ ขนมปังแบบนี้ล่ะค่ะ ที่พอทำออกมาแล้วจะกลายเป็นขนมปังกระเทียมที่อร่อยสุดๆไปเลย <laughs> เพื่อนๆเตรียมจดสูตรให้ดีนะ สูตรนี้คุณแม่ของกุ๋งกิ๋งเคยทำแล้ว อร่อยมากๆเลยนะ เพื่อนๆเตรียมของครบหรือยังเอ่ย เมนูวันนี้กุ๋งกิ๋งจะใช้บาเก็ตหรือขนมปังฝรั่งเศสหนึ่งแถว กระเทียมสด olive oil เกลือป่น เนย ใบพาสลีย์ และพริกไทยดำป่นค่ะ ขั้นตอนแรก นำกระเทียมทั้งหัวมาตัดส่วนจุกด้านบนออก เพื่อเปิดเปลือกออกแบบนี้ค่ะ ตัดฟอยล์ให้ขนาดฟอยล์สามารถหุ้มกระเทียมได้ทั้งหมด วางกระเทียมที่ตัดจุกด้านบนออกแล้วไว้บนฟอยล์ จากนั้นหยด olive oil ลงไปบนกระเทียม ค่อยๆห่อฟอยล์ปิดกระเทียมให้มิด ขั้นตอนนี้ต้องระวังไม่ให้น้ำไหลออกมานะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้ว นำไปอบในเตาอบด้วยความร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส นาน สี่สิบห้า นาที หรือว่าจนกว่าเนื้อกระเทียมจะนิ่มค่ะ เมื่ออบกระเทียมจนสุกได้ตามที่เราต้องการแล้ว จากนั้นแกะฟอยล์ออกแล้วบีบเนื้อกระเทียมออกมาจากเปลือก แล้วก็ใส่ชามผสมเอาไว้ ผสมเนื้อกระเทียมกับเนย พาสลีย์ พริกไทยดำป่น เกลือป่นเล็กน้อย และ olive oil เข้าด้วยกัน เมื่อเพื่อนๆเตรียมเนยกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาหั่นขนมปังค่ะ แต่เราจะไม่หั่นจนขาดนะคะ เว้นเนื้อด้านล่างไว้ประมาณหนึ่งเซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราจะใส่เนยกระเทียมเข้าไปด้านในเนื้อขนมปังให้ทั่วเลยนะคะ พอทาเสร็จก็ห่อด้วยฟอยล์ให้มิด แล้วนำไปอบอีกครั้งจนขนมปังกระเทียมเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆสวยพอดี ตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมแล้ว ฮ่า น่ากินจังเลย เอาละค่ะ เราไปดูผลงานกันเลย และนี่ก็คือขนมปังกระเทียมที่ทำเองได้ไม่ยากค่ะ กุ๋งกิ๋งอยากบอกว่า ถ้าตอนนี้เพื่อนๆอยู่ที่บ้านกุ๋งกิ๋งนะ รับรองกลิ่นเนยกระเทียมของขนมปังนี้ จะหอมแตะจมูกจนแทบจะอดใจไม่ไหวเลยล่ะ สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งจะชวนไปทำอะไรสนุกๆอีก พลาดไม่ได้ในรายการ วันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง มาเป็นเพื่อนกัน กดติดตามช่องกุ๋งกิ๋งใน YouTube และ Facebook ด้วยนะคะ หรือว่าอยากดูคลิปอื่นๆเพิ่มเติม เข้าไปได้ที่ช่องกุ๋งกิ๋ง แฮปปี้เวิลด์ แล้วเลือกดูได้ตามใจเลยค่ะ พบกันใหม่วันศุกร์หน้าเวลาสี่โมงเย็นสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ